ถ้าวันหนึ่ง คุณถูกโลกทั้งใบทอดทิ้งเหลือเพียงแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง คุณจะยังรู้ไหมว่าคุณคือใคร และเมื่อไม่มีใครตอบไม่มีใครยื่นมือช่วย กลับมีเพียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นในความเงียบ เสียงที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมนี้คือเรื่องราวของคนที่สูญเสียทุกอย่าง แต่ได้พบกับสิ่งเดียวที่ไม่เคยจากไป หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมและในความว่างเปล่านั้น เขาได้เจอตัวตนที่แท้จริงของเขาเอง อย่ากดออก เพราะตอนจบของเรื่องนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ยามเย็นในสวนสาธารณะใจกลางเมือง ลมพัดเย็นผ่านใบไม้ที่เริ่มร่วงหล่น แสงแดดสีทองส่องลอดผ่านกิ่งไม้ เสียงดนตรีเบาๆ ดังมาจากมุมหนึ่งของสวน เสียงนั้นสะกดใจชายสูงวัยผู้มั่งคั่งที่กำลังเดินเล่นคนเดียว เขาหยุดเดิน สายตาเหลียวไปยังหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสวมเสื้อยืดสีซีดและกางเกงยีนขาดขาด ในมือเธอมีไมค์เก่าๆ ต่อกับลำโพงเล็ก ข้างหน้าเธอมีกล่องใส่เหรียญ เสียงเธอร้องเพลงเศร้าเคล้าอารมณ์ ทุกคำที่เธอเปล่งออกมาสะกิดหัวใจเขา หัวใจที่เคยแห้งแล้งกลับเต้นแรง เขาจ้องมองใบหน้าเธอ ดวงตาโตคู่นั้นริมฝีปากบางที่ยิ้มอย่างเจียมตัว มีบางอย่างคุ้นเคยอย่างประหลาด เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เสียงเพลงหยุดลงเมื่อเธอสบตาเขา สายตาเธอสั่นไหวเหมือนจดจำบางอย่างได้ มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปหยิบภาพเก่าจากกระเป๋า ภาพเด็กหญิงในชุดนักเรียนประถมยืนยิ้มอยู่ข้างแม่ เขาชูภาพนั้นให้เธอดู หญิงสาวเบิกตากว้างหายใจสะดุด มือเธอกุมอกราวกับหัวใจจะหยุดเต้น หนูชื่ออะไร เขาถามด้วยเสียงแผ่วเบา เธอกลืนน้ำลายยืนตัวแข็งค้าง นิชาเธอตอบเสียงสั่น ราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจเขา ชื่อเดียวกับลูกสาวที่หายตัวไปเมื่อสิบห้าปีก่อน เขาทรุดลงนั่งบนม้านั่งขาไร้แรงรับน้ำหนัก เสียงเมืองรอบข้างกลายเป็นความเงียบ หัวใจเขาเต้นถี่ช้าไปทั้งตัว เธอยืนนิ่งน้ำตาคลอ ดวงตาทั้งสองคู่ยังคงจ้องกันแน่นิ่ง ในชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างรอบข้างหายไป มีเพียงเธอกับเขา กับความจริงที่ไม่อาจคาดคิดมาก่อน ริมฝีปากเธอสั่นพร่าขณะที่เธอกระซิบออกมา พ่อใช่ไหม เสียงนั้นเบาแต่ดังที่สุดในชีวิตเขา มือที่เคยเย็นกลับอุ่นขึ้นเล็กน้อย เขาลุกขึ้นยืนช้าๆสายตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงชายแปลกหน้าดังขึ้นจากด้านหลังเธอ นี่เธอจะร้องเพลงอีกนานไหมหรือลืมหน้าที่ที่แท้จริงไปแล้ว เสียงนั้นแข็งกร้าวเย็นชาหญิงสาวสะดุ้งเธอหันไปทันที ใบหน้าเธอซีดเธอกัดริมฝีปากชายสูงวัยมองตามสังเกตท่าทางหวาดกลัวของเธอมือเขากำแน่นใจเขากระตุกบางสิ่งไม่ถูกต้องบรรยากาศอบอุ่นเมื่อครู่กลายเป็นเย็นยะเยือกเงามืดทอดลงบนพื้นหญ้าใต้เท้าเธอ เงาของชายคนนั้น ร่างเธอสั่นริมฝีปากพึมพำคำที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ หนูหนูไม่ได้หนีมาหนูถูกขาย เสียงนั้นแทบไม่ได้ยินแต่สำหรับเขามันดังพอจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเขาหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นดวงตาเบิกกว้างมองไปที่ใบหน้าเธอที่เปื้อนคราบน้ำตา คำว่าถูกขายยังก้องอยู่ในหู เขาเดินเข้าไปหาเธอช้าๆดวงตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียวใครใครทำแบบนั้นกับหนูเสียงเขาแผ่วแต่เจือโทสะหญิงสาวไม่ตอบเธอก้มหน้าชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้สายตาแข็งกระด้างเธอเป็นคนของฉันอย่ายุ่ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบราวกับไม่มีความเป็นมนุษย์เศรษฐีเฒ่าหันขวับดวงตาวาวโรจน์ด้วยความโกรธเธอเป็นลูกสาวฉันเขาพูดชัดถ้อยชัดคำชายแปลกหน้าชะงักเล็กน้อยแต่ก็แค่นั้นเขาหัวเราะเบาๆก่อนยื่นมือไปคว้าข้อมือหญิงสาวเธอสะดุ้งถอยหลังเล็กน้อยไม่เศรษฐีตะโกนเสียงดัง มือเขาคว้าข้อมือของชายคนนั้นไว้ทันที พลังในตัวเขาระเบิดออกจากความเจ็บปวดที่ฝังลึกมานาน ผู้คนในสวนเริ่มหันมามองเสียงซุบซิบดังขึ้นหญิงสาวน้ำตาไหลพรากเธอสั่นทั้งตัวเธอก้มลงหยิบกล่องเหรียญก่อนจะเงยหน้ามองพ่อของเธออีกครั้งในแววตานั้นมีทั้งความกลัวความหวังและความลังเล เสียงตำรวจเริ่มดังใกล้เข้ามา มีคนโทรแจ้งเหตุไว้แล้วชายแปลกหน้าพยายามหนีแต่เศรษฐีไม่ยอมปล่อยมือ ไม่มีใครจะพรากลูกสาวฉันไปได้อีกแล้วเสียงเขาสั่นด้วยอารมณ์หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นเธอกุมหน้าสะอื้นให้เหมือนเด็กน้อยและในวินาทีนั้นเอง ความจริงทั้งหมดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอย่างชัดเจน ภาพลูกสาวในวัยเด็กซ้อนทับกับหญิงสาวเร่ร่อนตรงหน้าความรู้สึกผิดความโกรธความรักปะปนกันจนแทบล้นหัวใจ เสียงไซเรนเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆผู้คนเริ่มล้อมวงมาดูเหตุการณ์ทุกสายตาจับจ้องและโลกทั้งใบของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลตำรวจสามนายรีบวิ่งเข้ามาที่จุดเกิดเหตุหนึ่งในนั้นตรงเข้าแยกทั้งสองคนออกจากกันชายแปลกหน้าถูกจับล็อกแขนไว้แน่นเขาขัดขืนแต่ไร้ผล หญิงสาวยังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลเปรอะพื้น เศรษฐีเฒ่าหายใจแรงหน้าแดงก่ำจากความเครียดและโกรธแค้น ช่วยเธอด้วยครับเธอเป็นลูกสาวผม เขาหันไปพูดกับตำรวจ อีกนายพยักหน้าแล้วค่อยๆพาหญิงสาวลุกขึ้น คุณชื่อนิชาใช่ไหมครับคำถามนั้นออกมานุ่มนวล เธอพยักหน้าเบาๆสะอื้นหัก เสียงสะอื้นนั้นสั่นสะเทือนใจทุกคนที่อยู่รอบข้าง ตำรวจหันไปมองเศรษฐีแล้วพยักหน้าให้เบาๆเหมือนจะบอกว่าเข้าใจแล้ว ชายแปลกหน้าถูกพาตัวไปทางรถตำรวจ ขณะเดินผ่านหน้าเธอเขาจ้องเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยโทสะ เธอหลับตาแน่นกัดริมฝีปากกลั้นเสียงสะอื้น มือเล็กๆของเธอกำเสื้อไว้ แน่นร่างยังสั่นไม่หยุด เศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าไปหาเธอใจเขายังเต้นไม่เป็นจังหวะ เขานั่งลงข้างๆเธอช้าๆ ระมัดระวังเหมือนกลัวเธอจะหายไปอีกครั้ง พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว ไม่มีใครทำร้ายหนูได้อีกแล้ว น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่เก็บงำมาทั้งชีวิต หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำจากน้ำตา พ่อ ทำไมเพิ่งมา ประโยคสั้นๆนั้นแทงทะลุใจเขาเหมือนมีดกรีด เขาไม่ตอบแต่ค่อยๆ ยื่นมือออกไป เธอมองมือนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางมือของเธอลงไปบนมือของเขา อุ่นความรู้สึกที่เธอไม่เคยได้สัมผัสตั้งแต่วันนั้นวันที่เธอถูกพรากจากครอบครัว เขากุมมือนั้นไว้แน่นราวกับจะไม่ปล่อยไปอีก เสียงรถตำรวจค่อยๆห่างออกไป ผู้คนเริ่มสลายตัวแต่บรรยากาศยังคงเงียบงัน ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง แต่คราวนี้ความหนาวไม่สามารถจะเข้าไปถึงหัวใจของเธอได้อีกแล้ว เธอซบหน้าลงกับบ่าของเขา เสียงสะอื้นค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจสั่นๆ มือของเขาลูบหลังเธอเบาๆอย่างพ่อที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน พ่อเสียใจที่ไม่ตามหาหนูให้เร็วกว่านี้ น้ำเสียงเขาสั่นเธอได้ยินแล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามความเจ็บปวดและความหวัง แม่แม่หนูอยู่ไหน เขานิ่งไปทันที ดวงตาเปลี่ยนเป็นเศร้า แม่หนูจากไปแล้ว เพราะความเสียใจที่หาหนูไม่เจอ เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ทุกคำเหมือนคมมีดในใจเธอ เธอชะงักน้ำตาหยุดไหลชั่วขณะ หัวใจเธอแน่นอึดอัดรู้สึกเหมือนกำลังจมหายอีกครั้ง แม่แม่รอหนูเหรอ เขาพยักหน้าน้ำตาเริ่มคลอเบา แม่เขียนจดหมายถึงหนูทุกปีเก็บไว้ในกล่องใต้เตียง แม่เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีก หญิงสาวหลับตาแน่นมือกำแน่นบนตัก หนูหนูไม่มีโอกาสได้บอกลาแม่เลย น้ำตาไหลอาบแก้มเธออีกครั้ง เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่นขึ้น เราจะไปหาแม่ด้วยกัน ไปที่บ้านบ้านของเรา เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและอบอุ่น เธอพยักหน้าเบาๆแม้หัวใจยังเจ็บ แต่ความอบอุ่นที่โอบรับเธอไว้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอไม่ต้องกลัวอะไรอีก เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆสีเทาเริ่มจางหยาดแสงแรกของความหวังส่องทะลุออกมา หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา และในอ้อมแขนนั้นเธอรู้แล้วว่า ขณะที่เธอยังคงอยู่ในอ้อมแขนของเขา เสียงนกร้องเบาๆดังแว่วมาจากยอดไม้ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงบ ลมหายใจของเธอผ่อนคลายลง ดวงตาที่เคยหวาดกลัวกลับมามีแวววาวแห่งชีวิต เขาค่อยๆประคองเธอให้ลุกขึ้นยืน มือของทั้งสองยังคงจับกันแน่น ทุกย่างก้าวของพวกเขาช้าแต่มั่นคง ผู้คนที่ยังอยู่ในสวนมองตามด้วยสายตาเห็นใจ บางคนยิ้มบางคนยกมือเช็ดน้ำตา เธอเดินเคียงข้างพ่อของเธอ ไม่ใช่ในฐานะนักร้องเร่ร่อนอีกต่อไป แต่ในฐานะลูกสาวที่กลับบ้าน พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ใบไหวเบาๆตามแรงลม เสียงใบไม้ราวกับกระซิบคำยินดีจากธรรมชาติ เขาหยุดเดินหน้ารถคันหรูที่จอดอยู่ริมถนน เปิดประตูให้อย่างอ่อนโยน เธอมองภายในรถด้วยสายตาลังเล มือเธอกำเสื้อตัวเองแน่น เขายิ้มบางๆมองเธอด้วยความเข้าใจ ลูกไม่ต้องรีบ แค่ก้าวเข้ามาพ่อจะพาไปที่ที่ปลอดภัย น้ำเสียงของเขาเหมือนสายลมปุ่น เธอพยักหน้าเบาๆสูดลมหายใจลึก แล้วก้าวขึ้นรถไปอย่างช้าๆ เบาะนุ่มรองรับหลังของเธออย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาขึ้นมานั่งข้างๆแล้ว หันมาสบตาเธออีกครั้ง ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เธอยิ้มอ่อนริมฝีปากยังคงสั่นไหว พ่อหนูร้องเพลง เพราะแม่สอนให้ร้องตอนเด็กๆ เขาชะงักแล้ว หัวเราะเบาๆดวงตาเปียกด้วยน้ำตาแห่งความสุข เสียงของหนูทำให้พ่อจำได้ แม้ผ่านไปกี่ปีพ่อก็ไม่ลืม เธอหลุบตาลงเล็กน้อยแล้วหันหน้าออกไปมองถนน แสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าอย่างงดงาม แสงสุดท้ายของวัน แต่เป็นแสงแรกของชีวิตใหม่สำหรับเธอ รถเคลื่อนตัวออกช้าๆท่ามกลางแสงเย็นของยามค่ำและทิ้งอดีตอันเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง เธอนั่งเงียบอยู่ข้างพ่อ เสียงล้อรถกลิ้งไปตามถนนเรียบ ภาพตึกสูงค่อยๆ เคลื่อนผ่านสายตา เธอมองออกไปเห็นแสงไฟตามทางสว่างไสว หัวใจเธอรู้สึกแปลกราวกับฝันที่ยังไม่กล้าตื่น บ้านเรายังเหมือนเดิมไหม เธอถามเบาๆ เขาหันมายิ้มให้ดวงตาเปล่งประกาย เหมือนเดิมทุกอย่าง รอแค่หนูกลับไป เธอยิ้มบางๆแววตาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน แม่เคยปลูกดอกไม้หน้าบ้านหนูยังจำกลิ่นมันได้ เขาพยักหน้าดวงตารื้นน้ำตา พ่อไม่เคยถอนมันเลย มันยังบานทุกปี ความเงียบเข้าปกคลุมภายในรถ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึก เธอยกมือขึ้นแตะกระจกมองแสงไฟสะท้อนบนผิว บางครั้งหนูก็นึกว่าชีวิตหนูไม่มีค่า แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาหันไปจับมือเธอไว้แน่น หนูคือสิ่งมีค่าที่สุด พ่อเสียเวลาไปมากพอแล้ว เธอก้มหน้าน้ำตาหยดเงียบๆลงบนตัก แต่เป็นน้ำตาที่ปลดปล่อยไม่ใช่ความเจ็บ รถเลี้ยวเข้าสู่ย่านที่เงียบสงบ บ้านหลังใหญ่ที่เธอเคยอาศัยค่อยๆปรากฏตรงหน้า แสงไฟจากหน้าต่างส่องออกมาอย่างอบอุ่น เธอเบิกตาเล็กน้อยเมื่อเห็นประตูรั้วเปิดรอไว้แล้ว เขาลงจากรถเดินอ้อมมาเปิดประตูให้เธอ มือของเขายื่นออกมาอีกครั้ง เธอมองมันแล้วก้าวลงมาอย่างมั่นคง กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ลอยมาตามลม เธอสูดกลิ่นนั้นลึกๆหลับตาลง ความทรงจำวัยเยาว์หลั่งไหลกลับมา เสียงหัวเราะของแม่ในครัว เสียงพ่ออ่านนิทานก่อนนอน ความสุขที่เคยหายไปนานกลับมาอีกครั้ง เธอลืมตาขึ้นเดินเคียงข้างเขาเข้าไปในบ้าน หัวใจของเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป และในความเงียบสงบของค่ำคืน ชีวิตของหญิงสาวเร่ร่อนก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอไม่ได้เป็นนักร้องเร่ร่อนอีกต่อไปแล้ว กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยมาแต่ปลายจมูก เธอชะงักเมื่อเดินผ่านประตูบ้าน ภายในอบอวลด้วยกลิ่นอาหารที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด บนโต๊ะอาหารมีต้มจืดหมูสับแกงจืดวุ้นเส้น และไข่เจียวที่ดูนุ่มฟู เธอเบิกตากว้างหัวใจอบอุ่นอย่างไม่อาจอธิบาย พ่อทำเอง เธอถามเสียงเบา เขาหัวเราะเบาๆพลางพยักหน้า พ่อหัดทำเพราะคิดว่าสักวันหนึ่งหนูอาจจะได้กินอีก น้ำตาเธอคลอทันที เธอค่อยๆทรุดตัวนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิมที่เคยนั่งตอนเด็ก ฝั่งตรงข้ามคือพ่อของเธอที่ยังคงจ้องมองด้วยสายตาอ่อนโยน มือเธอสั่นน้อยๆขณะหยิบช้อนขึ้น เมื่อคำแรกเข้าปากน้ำตาก็ไหลลงมาเงียบๆ รสชาติที่คุ้นเคย แม้ไม่เหมือนที่แม่เคยทำ แต่ทุกคำมีความรักใส่อย่างล้นปรี เขามองเธอด้วยแววตาอ่อนโยนที่สุดในชีวิต ไม่มีคำพูดใดระหว่างมือ มีเพียงเสียงช้อนกระทบจานและเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา เมื่อกินเสร็จเธอลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนั่งเล่น สายตาเธอสะดุดเข้ากับกรอบรูปบนชั้นไม้ ภาพแม่ของเธอยิ้มอ่อนในชุดผ้าไทย ข้างๆมีกรอบรูปเด็กหญิงในชุดนักเรียนยืนยิ้ม เธอยื่นมือไปแตะเบาๆบนผิวกระจก แม่หนูกลับมาแล้วนะ เธอกระซิบด้วยเสียงที่สั่นแต่มั่นใจ เขาเดินเข้ามาข้างหลังวางมือลงบนบ่าของเธอ แม่คงดีใจถ้าได้เห็นหนูตอนนี้ เธอพยักหน้าเบาๆดวงตายังจับจ้องที่รูปถ่าย อ้อมกอดของพ่อสวมเข้ามาจากด้านหลัง อุ่นมั่นคง เหมือนรอคอยมานานแสนนาน ภายในบ้านเงียบสงบแสงไฟสลัวให้ความรู้สึกปลอดภัย เธอหลับตาลงช้าๆสูดหายใจลึก เสียงหัวใจของเธอเต้นเป็นจังหวะที่สมบูรณ์อีกครั้ง คืนแรกของชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว หลังจากมื้อเช้าอันเงียบสงบผ่านไป เธอเดินออกมายังสวนหน้าบ้าน ดอกไม้นานาชนิดบานสะพรั่งต้อนรับแสงเช้า เธอหยุดยืนตรงแปลงดอกไม้เล็กๆใต้ต้นโมก สายลมพัดเบาๆกลิ่นหอมของดอกไม้ลอยเข้าจมูก เธอหลับตาสูดกลิ่นนั้นลึกจนรู้สึกได้ถึงความทรงจำ แม่เคยบอกว่าดอกโมกจะบานทุกครั้งเมื่อฝนผ่านพ้น เสียงพ่อดังขึ้นเบาๆจากข้างหลัง เธอลืมตาหันไปยิ้มให้เขา เหมือนชีวิตหนูเลยใช่ไหมคะ เขาพยักหน้าดวงตาอบอุ่นด้วยแววภูมิใจ ใช่ลูก หนูอดทนผ่านฝนที่โหมกระหน่ำมาได้แล้ว เธอเดินไปนั่งใต้ต้นไม้ มือแตะกลีบดอกไม้เบาๆ นกกระจอกสองตัวกระโดดเล่นบนกิ่งไม้ เหนือศีรษะ เสียงใบไม้ไหวเป็นจังหวะกับเสียงหัวใจของเธอ เขาเดินเข้ามานั่งข้างเธอมือวางบนไหล่อย่างอ่อนโยน ทั้งสองนั่งเงียบดื่มด่ำกับความสงบที่ไม่ได้รู้จักมานาน เธอหันมามองเขาแววตาจริงจัง พ่อหนูอยากกลับไปร้องเพลงอีกครั้ง เขาชะงักเล็กน้อยมองเธอด้วยความสงสัย แต่หนูอยากร้องในแบบของหนูเองไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอด หนูอยากร้องเพื่อเล่าเรื่องของหนูให้คนฟังเข้าใจว่าความเจ็บปวดก็สร้างเสียงเพลงได้ เขานิ่งไปครู่ก่อนยิ้มออกมาช้าๆ งั้นพ่อจะนั่งฟังเพลงของหนูเป็นคนแรก เธอยิ้มกว้างน้ำตารื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ในสวนที่เคยเงียบเหงาบัดนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิต เสียงหัวเราะค่อยๆ ดังขึ้นเบาๆ จากมุมหนึ่งของบ้าน กลายเป็นท่วงทำนองแรกของบทเพลงบทใหม่ในชีวิตเธอ เสียงหัวเราะของเธอก้องกังวานในอากาศยามเช้า พ่อของเธอมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและโล่งใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนแสงสว่างในบ้านหลังนี้ เธอลุกขึ้นยืนก้าวเข้าไปในบ้านอีกครั้ง เดินผ่านกรอบรูปบนผนังแล้วหยุดอยู่ตรงเปียโนเก่า มันตั้งอยู่เงียบๆใต้ผ้าคลุมฝุ่น เธอดึงผ้าออกอย่างระมัดระวัง ฝุ่นค่อยๆลอยขึ้นในอากาศแสงแดดส่องกระทบเป็นสีงาช้างที่แตกลาย นิ้วของเธอวางลงบนคีย์เปียโนอย่างสั่นไหว เสียงโน้ตแรกดังขึ้นเบาแต่ชัดเจน เธอหลับตาแล้วกดต่ออีกหนึ่งเสียงแล้วอีกเสียง กลายเป็นทำนองช้าๆที่บรรจงจากหัวใจ พ่อของเธอเดินเข้ามาเงียบๆยืนอยู่ข้างหลังไม่อยากรบกวน แต่เสียงเพลงของเธอทำให้เขาหลับตาตาม ทุกโน้ตทุกเสียงเหมือนบอกเล่า เรื่องราวที่เธอเก็บไว้มาเนิ่นนาน เธอร้องขึ้นเบาๆ พร้อมกับเปียโนที่เริ่มไหลลื่น น้ำเสียงของเธอไม่ได้เหมือนนักร้องเร่ร่อนอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของผู้หญิงที่ผ่านความมืดมาทั้งชีวิต เสียงของผู้รอดชีวิต ทำนองนั้นไม่ต้องการคำอธิบาย มันเต็มไปด้วยความสูญเสียความรักความหวังและการให้อภัย เมื่อเธอเล่นจบเธอหันกลับไปมองพ่อ เขายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอไม่พูดอะไรเขาเองก็ไม่เกื้อนเอ่ย เพราะในห้วงขณะนั้นไม่มีคำไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเพลงที่เธอเพิ่งบรรเลง ในบ้านหลังเก่าท่ามกลางความทรงจำที่เงียบงัน เสียงเพลงของเธอได้ปลุกชีวิตทุกสิ่งขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากเสียงสุดท้ายจางหายไป บรรยากาศในบ้านเงียบสงบอย่างลึกซึ้ง แต่ภายในใจของเธอและพ่อเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน เขาเดินเข้ามาใกล้วางมือลงบนบ่าของเธออย่างแผ่วเบา เสียงของหนูคือสิ่งที่พ่อเฝ้ารอมาทั้งชีวิต เธอหันกลับมาดวงตาสั่นระริกด้วยความรู้สึก หนูเคยคิดว่าเสียงของหนูไม่มีค่า ว่ามันไม่มีใครอยากฟัง แต่พ่อทำให้หนูรู้ว่ามันมีใครคนหนึ่งที่รอฟังเสมอ เขานั่งลงข้างเธอมือยังคงจับไว้แน่น หนูไม่ได้ร้องเพราะเท่านั้นลูก แต่หนูร้องด้วยหัวใจ เธอยิ้มดวงตาเริ่มมีประกายสดใสอีกครั้ง หนูอยากใช้เสียงของหนูช่วยคนอื่นที่เคยหลงทางเหมือนหนู เขาพยักหน้าเบาๆเหมือนเห็นภาพในหัวชัดเจน เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่ชีวิต แต่รวมถึงสิ่งดีๆ ที่หนูจะมอบให้โลกนี้ด้วย เธอมองเปียโนตรงหน้าแล้วหลุบตาลง ภาพในหัวของเธอเริ่มแจ่มชัด เวทีเล็กๆในสวนสาธารณะ ผู้ฟังที่ไม่รู้จักกันแต่เต็มไปด้วยหัวใจ เสียงเธอที่ลอยไปในอากาศทะลุความเจ็บของผู้คน เธอหันมามองพ่ออีกครั้งยิ้มด้วยความมุ่งมั่น หนูจะร้องต่อไปค่ะ ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อให้เสียงของคนที่เจ็บได้ถูกยิน เขากอดเธอแน่นมือสั่นเล็กน้อย หนูคือของขวัญที่พ่อได้กลับคืนมา เธอกอดตอบเสียงลมหายใจของทั้งสองสอดประสาน นอกหน้าต่างแสงแดดเริ่มสว่างเจิดจ้า นกกระจอกยังคงร้องเพลงอย่างไร้กังวล และในบ้านหลังนี้หัวใจของคนสองคน ได้กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง เช้าวันต่อมาแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างห้องนอนอย่างอ่อนโยน เธอตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ในอก ไม่ใช่ความหวาดกลัวไม่ใช่ความเคยชินกับความว่างเปล่า แต่มันคือความอิ่มเต็มที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอยืนหน้ากระจกมองเงาตัวเอง ผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่เด็กเร่ร่อนที่เดินร้องเพลงกลางถนนอีกแล้ว เธอยกมือแตะผิวหน้าที่ซีดจากความลำบาก ริมฝีปากแห้งแต่ค่อยๆ ยิ้มออกมาอย่างกล้าแสดงออก วันนี้เธอเลือกชุดที่เรียบง่ายแต่สะอาด ผมถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อยใบหน้าสดใสไร้เครื่องสำอาง เมื่อเดินลงบันไดกลิ่นหอมจากครัวลอยมาต้อนรับ พ่อของเธอกำลังยืนหั่นผักด้วยมือที่เริ่มสั่นเล็กน้อยตามวัย เธอยิ้มแล้วเดินเข้าไปช่วยมือทั้งสองร่วมกันจัดจานอาหาร เสียงหัวเราะเล็กๆลอยอยู่ในอากาศเหมือนคืนวันเก่าในวัยเด็ก หลังอาหารพ่อยื่นซองบางๆให้เธอ บนหน้าซองเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่าถึงนิชา เธอเบิกตากว้างค่อยๆเปิดออก ด้านในคือจดหมายจากแม่ กระดาษเก่าบางแผ่นเต็มไปด้วยรอยน้ำตาและถ้อยคำอบอุ่น แม่เชื่อว่าเราจะได้พบกันอีก ไม่ว่าจะต้องรอนานแค่ไหน เธอกำจดหมายไว้แน่นมือสั่นดวงตาแดงก่ำแม่ไม่เคยหยุดรักหนูเลย พ่อพยักหน้าดึงเธอเข้ามากอดแน่น ไม่มีคำใดในโลกจะเทียบได้กับจดหมายนั้นในเวลานี้ มันคือสิ่งยืนยันว่าเธอไม่เคยถูกลืม เธอเงยหน้าขึ้นหลังจากเช็ดน้ำตา พ่อคะวันนี้หนูขอไปที่สวนสาธารณะอีกครั้ง เขาพยักหน้าโดยไม่ถามเหตุผล เธอหยิบไมค์เก่าของตัวเองขึ้นจากกล่อง เช็ดมันอย่างระมัดระวังราวกับเช็ดความทรงจำออกจากบาดแผล เมื่อถึงสวนสาธารณะเธอยืนอยู่ตรงมุมที่เคยร้อง แต่ครั้งนี้ผู้คนเริ่มมาหยุดยืนฟังตั้งแต่โน้ตแรก เธอหลับตาสูดหายใจ เสียงเพลงของเธอลอยไปในอากาศ แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงของคนที่ต้องการเอาชีวิตรอด มันคือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เคยหายไปจากโลกนี้และได้กลับคืนมา พร้อมด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและแรงบันดาลใจ แน่นอนครับ นี่คือบทตอนจบที่สง่างามลึกซึ้งและอบอุ่นสำหรับเรื่อง This is Who You Are When You Have No One But God ในสไตล์ของ C S. Lewis ที่เปี่ยมด้วยความจริงความเงียบ และความรอดพ้นจากภายในจิตวิญญาณ และเมื่อคุณก้าวพ้นคืนที่มืดที่สุด เมื่อไม่มีสิ่งใดหลงเหลือนอกจากลมหายใจและน้ำตา คุณจะพบว่า คุณยังยืนอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณเข้มแข็ง แต่เพราะพระเจ้าไม่เคยปล่อยคุณล้ม คุณอาจไม่เข้าใจเส้นทางที่ผ่านมา คุณอาจยังมีรอยแผลร่องรอยของความแตกหัก แต่ในทุกแผลมีหลักฐานของความรัก คุณคือผู้รอดชีวิต ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยแตกสลาย แต่เพราะคุณถูกพระเจ้าประกอบขึ้นใหม่ จากเศษเสี้ยวของหัวใจที่เคยถูกลืม และในกระจกเงาของชีวิต คุณจะไม่เห็นภาพคนที่เคยถูกทำลาย แต่คุณจะเห็นแววตาของผู้ที่เคยเดินผ่านไฟ และไม่เคยอยู่ลำพัง เสียงของพระองค์ยังคงกระซิบในจิตใจของคุณ เบาแต่มั่นคง เจ้าเป็นของเรา เจ้าเป็นที่รักของเรา และเจ้ามีค่าในสายตาของเราเสมอมา เมื่อไม่มีใครเห็นคุณ พระองค์เห็น เมื่อไม่มีใครเข้าใจคุณ พระองค์รู้ นี่คือความจริง และนี่คือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ชีวิตที่ไร้รอยแผล แต่คือชีวิตที่เต็มด้วยพระคุณ ชีวิตที่ยืนอยู่บนความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลง จงก้าวต่อไปเถิด ในแสงสว่างที่คุณเพิ่งพบ ในตัวตนที่พระเจ้าทรงจำได้ แม้คุณจะลืมมันไป เพราะเมื่อคุณเหลือเพียงพระเจ้า คุณจะได้พบตัวเองที่แท้จริง หากต้องการให้เนื้อหานี้จัดเป็นคลิปเสียงหรือวิดีโอ YouTube พร้อมสคริปต์แบ่งฉาก และข้อมูลประกอบเช่นคำบรรยาย hashtags หรือคำค้นหา ผมยินดีจัดให้ครับ